สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กาน้ากะสิมาจับไก่เด้อพี่น้องเด้อ ให้ช่างเด่นจับให้ไก่ บ่ เปิดเน็ตแล้ว จับแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นเอาบ่
ฮะ
ตัวนี้น่าจะไกลกว่า
เดี๋ยวพี่น้อง ฝนก็ตก ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย ฮะ ตัวเดียวไก่ขวัญ เอาตัวน้อยกว่านี้ก็ได้เด่น
บ่ ตัวนี้แหละครับ
ใหญ่โพดได๋เนี่ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ
<laughs> อันนี้บางเพิ่นเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งไก่เพิ่นก่อน มีหลายบ่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้ากะสิเปิดแฟลชให้เบิ่งเด้อ ไก่หลาย ตอนนั้นสิแรกก็สิไปซื้อแหละพี่น้อง แต่ก็อย่าแล้ว มันมีไก่หลาย ไก่พี่น้อง หลายกว่าทำว่า ปันๆ
ไปไส
นะ
ออกไปซื้อไข่
ออกไปซื้อไข่
นี่มาละ ทางอื่นบ่มีคอก
ว้า ขังในหีบเลยพี่น้องเอ้ย บ่ เด่นเสียเมือน่ะ อยู่เฮือนพุ้นแหละ
ไป เอาไปเลยก็ได้
ก็ต้องออกไปนะพี่น้องเนาะ
บ่มีทางคอก
มื้อนี้มันสิไปสู่ขอเมียใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตก ตก ตก
ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกแฮงเด้อ แล้วก็ไผก็ไปบ่ได้ มีแต่อยู่เฮือน แต่ไผมีกระจ้องก็ไปได้เด้อ
<laughs> ไผมีคันจ้องไปได้นะพี่น้องนะ อีกล้านดอก เป็นมือกล้องกระโตดตลาด ก็มาเลยปูพี่น้องเอ้ย
นั่งเลยสิอัดประตูรถกูบ่
อันนี้ก็ห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ก็เฮ็ดไปได้หลายเติบแล้วพี่น้องเด้อ ให้กะช่างรีจับปุ่มมื้อนี้ บ่มีเวียกหลาย ติดปุ่มพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกแยะๆ อยู่ ติดปุ่ม ติดเบิด สิสาบ เพราะว่าเฮ็ดแบบมาตรฐานเลยพี่น้อง บ่คือบ่แม่นพ่อเฒ่าหงเด้อพี่น้อง อยู่ทางนี้ก็ได้จับเหลี่ยมพี่น้อง รีวิว
สบายดีเด้อพี่น้อง
แล้วแม่เจ้าเฮ็ดหยังเด้ เฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
แม่ว่าสิห่อข้าวต้มให้เจ้า
โอ้ย ข้าวต้มไปผูกแขนมื้ออื่นนี่พี่น้องเด้อ อันนี้ก็เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย แม่เฮ็ดหยัง หมากกล้วยมีบ่แม่
มี
เออ เอามา
ฝนมันจะตกแฮงเลย มื้อนี้
ไปกับเป็นมาคั่วไก่เนาะ
คั่วไก่ ไก่ขวัญ ได้แล้ว เพิ่นสิผูกแขนบ่ บ่ได้
<laughs> ขอไก่ขวัญ ไก่ขวัญ ไก่ขวัญเนาะมัน
เอาอีหลีนี่
มาเบิ่ง มาเบิ่งกับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ น้ำกำลังสิพดเนาะ ดังฟืนเด้อพี่น้องเด้อ ฝาหม้อกะ <laughs> ຝົນຕົກແຮງໆ พี่น้องเอ้ย ເປັດກໍບໍ່ຍອມຫຼັບຍອມນອນເນາະ. ເອົາ
ແມ່ ຝົນຕົກແຮງ.
ແມ່ນໆ ຝົນຕົກແຮງເດີ້ພີ່น้องเด้อ. ສ່ວນຊ່າງເດັ່ນກໍຊິມາຄົວໄກ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄອ້ນາງແມ່ເພິ່ນກໍຊິ
ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ
ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມເนาะ ຊິໄປສູ່ຂໍລູກໃພ້ໃໝ່ເດີ້ພີ່น้องเด้อ. ເຮັດເຂົ້າຕົ້ມ ແມ່ເພິ່ນກໍທຳການຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ແມ່ກໍທຳການຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມຢູ່ເດີ້ພີ່น้องเด้อ. ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມໄປເຂົ້າພາຂວັນມື້ອື່ນເນາະ. ພາຂວັນນ້ອຍໆນະ ເລັກໆນ້ອຍໆເດີ້ພີ່น้องเอ้ย. ກະນ້າບໍ່ໄດ້ບອກເດ້ ເພິ່ນຕັ້ງໃຈໄປເຮັດລູກໃຫ້ລູກສະໃພ້ເອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກັບໝາກກ້ວຍເດີ້. ດຽວກະນ້າກໍຊິໄປຄົວໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດໄກ່ຂວັນ ເພາະວ່າຊິມາຫໍ່ທາງໃນ ກໍມັນຝົນຕົກດັງມາແມ່ນເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ສຽງ
ຝົນຕົກ
ຝົນຕົກໃສ່ຫຼັງຄາ.
ໂອ້ ຮັກກະຫ້ວຍແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກ ມັນຍາມມັນຄືວ່າແຫຼະ.
ເອີ ດຽວບຸນ
ເປັນເດືອນ ນີ້ກໍເປັນເດືອນ 7 ແລ້ວ.
ເອີ ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເດືອນ 7 ຊິເພັງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ເພິ່ນກໍເຮັດເຂົ້າຕົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ໃຫ້ເຮົາຊ່ອຍນະບໍ່ແມ່? <laughs> ບໍ່ ຕອນນັ້ນເພິ່ນກໍຮ້າຍເທື່ອໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຮັດເຂົ້າຕົ້ມແລ້ວກໍ ເຮັດເຂົ້າຕົ້ມເພິ່ນບໍ່ງາມຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຮັດເນາະ.
ກ້ວຍນີ້ຊື້ນຳປ້າແສງເວັນນີ້ບໍ່ແມ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ນະ ຄືຊິແມ່ນ
ໄມ້ອັນນັ້ນເດ້ ລຳອັນນັ້ນນະ ລຳກົກດອກໄມ້ ດອກ
ດອກອັນຮະ ດອກ
ດອກຫຍັງເນາະ.
ເພິ່ນກໍໜ້າ ເພິ່ນກໍຄົວໄກ່ຂວັນນະພີ່ນ້ອງ.
ດອກຫຍັງນະ ດອກ ແມ່ກໍລືມ.
ດອກຊ້ອນບໍ?
ແມ່ນ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດອກເຈດບໍ່ແມ່?
ແມ່ນແຫຼະ ເຄືອດອກເຈດ.
ເຄືອດອກເຈດ. ອັນນີ້ກໍເຂົາມາເຮັດຢູ່ໃນເດີພີ່ນ້ອງ ຫຼົບຝົນ. ສຽງຝົນມັນດັງຢູ່ນອກ.
ຢູ່ນອກມັນແຮງດັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພີ່ນ້ອງ
ແມ່ຈັ່ງໄດ້ເອົາມາເຮັດຢູ່ໃນ.
ຊິໄດ້ກິນເຂົ້າຕົ້ມເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫໍ່ພໍເປັນພິທີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຫໍ່ຫຼາຍດອກ ພໍໄດ້ໃສ່ໃນພາຂວັນ.
ເອີ ຫໍ່ໃສ່ພາຂວັນບໍ່ແມ່?
ເອີ ແຂນເຂົາກະໜ້າ ແຂນອີ່ຫຍັງລະເຮັດກົ້ນເອົາເພິ່ນ.
ເພິ່ນຕິດກົ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
<laughs>
เออพอ เลือกได้
เอ้า
โคตรเลย
เออไฟฟ้าแมท
สมัครจริงมันเหมือน
ดอกไฟมันเป็นเม็ดพี่น้อง
เอาตู้เย็นคือบ่งับเขาเลยนะ
เปิดไฟหมด
ให้เห็ดนี่นะ
เดือนหนึ่งเกือบล้านปลาย
สร้างเด่นมาจาก
คือแต่หมอนี่
อาหลังไปใช่เนาะ อาหลังมันก็บ่ได้คิดพี่น้องมื้อนี้ก็ มาแชร์เป็นทอดไข่ให้คลิปก็เนาะ ทอดไข่ตำมะฮง
บ่ได้ทอดไข่นี่ก็ลูก
อ๋อ
นี่แม่ห่อข้าวต้มแล้วสิได้ต้มข้าวต้ม
มีซองเต่าอย่างเป็นยังเนาะ
คิดไว้ให้แม่เลยเด้ออันนั้นเด้อ
พาเอาโทรศัพท์
หน้ากระห้องเลยพี่น้อง
โอ้ยไก่ขวัญเลย
นี่ก็ที่เป็นไก่ขวัญนะพี่น้องเด้อตัวหนึ่ง
ไก่สร้างเด่นไก่สร้างเด่นมากล้วย
ไก่ทางเด่นมานี่
บ่ให้สำเร็จมาครัว
อ๋อ
ไอ้หน้าที่ตลาดนะ
ไก่สร้างเด่นและขอนะพี่น้อง
เอ้า
สร้างเด่น
ไก่สร้างเด่น
โอ้ชิ้นนี้ผ่านหน้าเลยเนี่ยแล้ว
ไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดได้ต่อพี่น้อง ต้มบ่
ต้ม
เอาคือใส่โมยของเพิ่นใส่
เรียบร้อยพี่น้องไก่ขวัญ
เรียบร้อยแล้วบ่เบิดเท่านี้บ่นะบ่มีหยังต่อเนาะ
ต้มแล้วให้คดคดคักๆแล้วมือเอาเข้าตู้ไว้ แล้วมือออกไว้ทำกัน
เบิ่ง
หาทำหมอ
เฮ็ดควันจักโมงมื้อนะ บ่จักโมง
6-7 โมงหรือว่า
6-7 โมงบ่ สิได้ไปนำบ่เนาะอาจารย์ตื่นบ่ทัน
แล้วนอนตื่นสวย
ตื่นสวยพี่น้อง
เลยกาเคียมไว้ตอนสั่นเลย เอาไว้พี่น้อง
นี่ก็รอสุกเนาะ ให้เข้ามาในต่อพี่น้อง เดี๋ยวเป็นกระห่อข้าวต้ม
ตายเลยก็ได้
ไปเลย
เนี่ยเก้าเนี่ยจะพอบอก
ตอนนี้ครับที่เก่าควันแล้วพี่น้องมาเบิกในห่อข้าวต้ม
ก็น่าบ่เห็นสอยบ่โอ้ยยังเขียนนะ
โอ้ยต้องบ่พอ
ก็ต้องบ่พอบ่แม่
คือจะครบเนี่ยครับ
มาแล้ว บ่ไล่ก็ได้ดอก
เออ
เอาไปคุณเก็บสี่ห้าโคม
พอแล้วมันได้สิกัน
พวกที่ไร
เรื่องให้เด็กน้อยกิน
สองวิ่ง
เนาะแม่
ไม่ต้องอันบ่ได้แล้ว
เอาหน้ามา
นี่บ่
เออให้มันแน่นๆได้
หน้าเป็น
<laughs>
แม่นบ่ เบิ่งดู
โอ้ย เสือครับ กับพ่อ
แม่ก็ห่อบ่ได้งาม
เป็นภาษา ตาอ้น มื้ออื่นเตรียมกินข้าวต้มแล้วเด้อ <laughs> อันนี้มันกินอยู่ พี่น้องเลย
ได้แล้ว
โทษ
ไวแล้ว
มันหมด มันบ่นั่นเลย
เพิ่นก็มาแต่เฮือน เฮือนหยังน่ะ เฮือนบุญบ่แม่
บุญ เฮือนบุญแจกข้าวนำผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละ
พอเฮือนเขาเสียชีวิตแล้วเขาตั้งงานบุญแล้ว เพิ่นก็ไปโม้บุญ ฝนก็ตกนี่เนาะ แต่ที่ห่อทางนอกมันก็ตกดังอยู่
เออ แม่น
เลยมา
ฝนก็แฮงแล้วเนี่ย ตก
ก็ได้ย้อนสร้างเด่นเลยพี่น้องซอย ซอยคั่วไก่
ไปซอยกันมา
เอาไก่เพิ่นมาคั่ว ไก่เพิ่นนะมาคั่วให้อีกพี่น้องเอ้ย โอ้ย โคตรดีเลย หาใส่หัวได้อีกเลยพี่น้อง
ไอ้นี่ยัง
แล้วมื้ออื่นเนาะ บางเทื่อ เดี๋ยวจะไปเห็นห้องน้ำซอยอีก
เห็นกันต่างคนต่างซอยกันไปกันมา เคยซอยกันมาก็ได้แหละ น้อง
ยังที่ครับ ตัวนี้ได้ใบก่อน ได้ที่มา ตัวนี้ไม่ผักเหรอ
มันบ่แม่นแนวนั้น มันคิว
แม่น
กลิ่นมัน
อันนี้เป็นตอก้านกล้วยบ่แม่
ของธรรมชาติ
ก้านกล้วยบ่หรือมันคือหวายแม่นบ่
ลักษณะ
ต้นเกดนะ
ต้นเกดนี่
เออ เหนียวเลยพี่น้อง
ต้นเกด เหนียว เลือกให้เด็กน้อยกิน ใบตองมันก็ลักษณะใบตองอ่อนโพด
เดี๋ยวจะเหนียวเลย มัดคนยังอยู่เลยนี่คนเหนียว
โอ้
เหนียวเลย
ธรรมดาเลย
ยังมัดกระต้มเรา
โอ้ เนาะ เหนียวเลย
เหนียวแหละ คือมันมาขอเลย
โอ้ ที่ไปไข่
มาดึงมาตัวนี้ ยังขาด บ่ได้ตัวอ่อนตัวบางเนาะ บ่ขาดเลย
โอ้
เนี่ยอาจารย์จองได้สีขอ
ดอกมันก็ดอกมันเหลืองเหรอ
อันนี้ต้นเกดนะ ต้นหวายนะ ต้นเกดเลย
ดอกเกดดอกกาบเนาะ แต่ดอกมันหอมอ่อน
ต้นดอกมันจะคือเหลืองเหรอ
ใบมันเป็นหนาม เป็นอะไร
ใบหนามนี่แบบใบเตยนี่ ใบหนาม
โอ้
เครือมันตัวมันหย่อนลงมา
ມັດເອົາຕົວນັ້ນเนาะ ມັດເອົາຕົວນີ້เนาะ กิ้วเนาะ
กิ้วเอาก็ได้เนี่ย กิ้วเอา
อ่อนเนาะ มันอ่อนเหนียว
อ่อน
อ่อนเหนียว
อ่อนเหนียว
มื้อได้ลูกสะใภ้ใหม่แล้วหนึ่งเดียว มาสองสามมื้อหาก็รีวิวให้พี่น้องเห็นมา ก็บ่มีเวลาหน่อยเนาะ ก็อยู่แต่ในเฮือน
อยู่เฮือนก็พอได้อยู่แล้วล่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ใจก็อยากเฮ็ดนั่น มีเวลาโอกาส มีเหื่อมีแฮงไปก่อน คิดหนักแน่ มีแฮงแน่ หน่อยหนึ่งไปกินพิษ
อ่ะ คลิปนี้กาน้าก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกาน้าเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปต่อไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบใจคนที่มารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ช่องกาน้า